ในการเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งคนที่สอง ฮือฮาตื่นเต้น ก็คือคุณเฉลิมอยู่บำรุงครับ เข้ามาที่สภา คุณเฉลิมเนี่ยหายไปจากสภานานทีเดียวงอนฮะงอนพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่ คุณวันลูกมีปัญหากับทางพรรคไม่มานะ แต่ว่า วันนี้คุณเฉลิมมาสภาฮะ เขามีคำพูดใช่ไหมว่า ไปทะเลเจอฉลามไปสภาต้องเจอเฉลิม คุณเฉลิมไม่อยู่วันนี้กลับมาแล้วก็ต้องชื่นชมครับ เป็นผู้แทนราษฎร ไม่พอใจอะไรไม่ว่าเรื่องของในพรรคเลยก็ตามแต่ต้องมาทำหน้าที่ครับ คุณเฉลิมก็ยังกินเงินเดือนของประชาชนอยู่ คุณเฉลิมก็ยัง เป็นผู้แทนของประชาชน ไม่ควรที่จะหายไปจากสภา ทำหน้าที่ให้เต็มที่ มันไหมฮะวันที่คุณเฉลิมมามีคนไปทักทายกราบไหว้ผมว่าเป็นภาพที่ดี พอเห็นภาพนี้คิดถึงลุงป้อมอะ ลุงป้อมพลเอกประวิตร ยังไม่เข้าสภา เป็น คนที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญทางการเมือง เป็นสส แต่ยังไม่เข้าสภา คุณเฉลิมงอนยังเข้าเลยนะ พลเอกประวิตรงอนใครฮะไม่พอใจใครฮะไม่เข้า อย่าลืมนะครับว่าทำหน้าที่ ในสภาเป็นสส มี ตำแหน่งอีกเยอะที่ต้อง จ่ายเงินเดือนให้นะ ผู้ช่วยสสที่ปรึกษา นะผู้ติดตาม งบประมาณมากมายที่ประชาชนต้องจ่ายให้กับตำแหน่งสส อยากจะบอก พลเอกประวิตรและสสท่านอื่นนะฮะว่า โปรดได้เข้าทำหน้าที่ในสภาเพราะท่านคือผู้ใช้เงินภาษีของประชาชน นะวันนี้ก็ต้องขอชื่นชม คุณเฉลิม กลับเข้าสภาพลเอกประวิตรยังไม่กลับ เข้าสภาแต่ครับ เรื่องภายในพรรคเรื่องระหว่างพรรค ขอเป็นเรื่องของการเมืองแต่ว่า เรื่องของประชาชน ขอได้ทำหน้าที่ ยิ่งในช่วงนี้ พรรคท่านมีปัญหา เข้าสภาผมเชื่อว่า มีทางออก รอครับ รอพลเอกประวิตรเข้าสู่สภาครับ